เอาแบบนี้ดีกว่า
อืม
<laughs> พ่อใหญ่ครับ อธิบายนะครับ
ฮะ
อธิบายให้ฟังนะครับพ่อใหญ่
นี่หินตัวนี้เขาก็เอาไปบด
ครับ
เพราะว่าพุทธาภิเษกแล้วตัวนี้กับพุทธาภิเษกแล้ว
ครับ
เอาไปบดนี่หินยอกนี่หินหินหยังบุญหิน เขาเอิ้นหินนั่นมัน มันเป็นไม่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 เป็นคือก้อนเพชรนี่
ครับ
เจียระไนออก อ้าวแค่นั้นแหละ
พ่อใหญ่เอามาจาก
เอามาจากพูนจากแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
วัดไอ้บ่แม่นวัดดอกไปเอามาจากพญานาค สะพานข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาว
อ๋อ
โยมเขาให้
เขาว่าพญานาคเอามา อ๋อ ของพญานาค <laughs> ครับพ่อใหญ่ ขาดขาด ขาดลอยเนาะครับ ว่านว่านเนาะครับพ่อใหญ่ครับ
เออเดี๋ยวอันพ่อใหญ่หาให้ให้ครบพุ่นละ
ว่านร้อยแปด
ร้อยแปด ได้แล้วสี่สิบ
ขาดอีก
หกสิบแปด
อ๋อ ครับ
ยังสิเป็นร้อยแปด
สาธุครับพ่อใหญ่
หาพ่อใหญ่หาให้จนได้เลยลูก จะหาให้จนครบพุ่นละจะจะเรียกมาเอา หามาแล้วก็ฝานฝานตากแดดไว้
แสดงว่าพ่อใหญ่ตั้งใจเฮ็ดแฮงเลยนี่ผมว่า
ตั้งใจให้นายเลยนี่ ตั้งใจหาของให้
สา
โดยตรงเลยเด้อลูก